ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม อ่า อะไรวะ Star Boy อะไรไม่รู้อะ Mario Neko มั้งเขาเรียกกันนะ น่าจะประมาณนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า มีสองชีวิตนะครับ อ้าวเฮียเฮีย อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันค้างให้ผมอะ นี่ นี่ผมมีสูตร มันเป็นสูตร เอ่อผ่อนเสียงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ เบาเบาเสียงอ่ะ อ่า อ่า นี่ผมก็ได้ดูคนอื่นเล่นมาบ้างแล้วนะ แหลมไปเลยนะครับ รู้วิธีผ่านด้วย เออผมไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องตรงนี้มันจะผ่านไงวะ เหลือศูนย์ชีวิตแล้วนะเนี่ย คือคือผมดูดูดูเขาเล่นอาจมันก็ดูไม่จบนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ไม่เป็นกูเล่น ไม่เป็น นะครับ สาม แดนเซอร์สาม สอง โอ้เชิดรอดจนได้นะ นี่นี่ พอง ชีวิตลบติด เออติดลบเลยที ให้มันได้อย่างงี้สิ ก็ได้จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม นายจะเล่นกับเราอย่างนี้ใช่ปะ ได้เลย ได้เลย โอเคครับ เราต้องใจเย็นๆมึงจะบอกกูทำไม โอเค อ่าโอเคละ ไปครับ ไปครับ เนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ลื่นลื่น โอเคต้องเข้าใจนะ เอ้ยเชียดโอเคผ่านมาจนได้นะ อ่า นี่ตรงนี้มันลื่นนะจำไว้ ตรงนี้มันลื่นเชียวนะ เงี้ยวปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็วิ่งกระโดดอ่าเชียด อ่าตรงนี้ไม่เป็นไร อ้าว เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยอ้าว อ้าวเมื่อกี้ผมเดินไปไหนไม่ได้เลยอะ ให้มันได้อย่างงี้สิ ปะโถ fuck โอ้ย ยากชิบหาย ให้กูเล่นมาขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยเชี่ย ไอ้ไอ้เห็ดทรยศนะ อืมไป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  เพื่อ อ่านี่นี่เลย ถ้ามึงจะทำเกมมาอย่างนี้นะ เออ ประสาทจะแดกแล้วเนี่ย นะ อ่าอ่ะเจ็บฟัก ถ้ามึงจะทำอย่างนี้ ฆ่ากูเลยดีกว่า ใจเย็นในสอง เรื่อยๆเลยสอง นะ อ่า อัชชะ อันนะอันนะไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกนี่ ฝีไม้ลายมือนะครับ อ่าอ่า นี่นะครับ อ่าไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะครับ สปริงตัวอะไรครับ ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะทำออกมาอย่างนี้นะ อ่า ไอ้ไอ้ นะ ตอนนี้ รู้หมดแล้วว่ายังไงเป็นยังไงนะครับ สปริงนี่ห้ามห้ามเหยียบเลยนะ โอเค โอเค นี่ นี่แหละ เขาถึงจะเรียกว่าเซียนตัวจริงนะ เงี้ยวนี่โอเค กูไม่เหยียบมึงละไอ้สปริง อ้าวแล้วจะไปไงวะ ไปไง นี่เหรออ้าวมันก็ไม่ผ่าน อะไรวะ ชีวิตกูติดลบแล้วเนี่ย แล้วจะขึ้นไปทำไมล่ะไอ้สอง อยู่นี่แหละ นะนะไปวิ่ง เรื่อยๆเลย อ่ะ อ่ะ ถ้ามึงจะทำอย่างนี้นะ มึงฆ่ากูเลยดีกว่า เออ ดูครับดูมันทำดี ไอหัวหนามนี่ แล้วมึงจะบอกหาว่าแสงเลเซอร์อะไรเหรอ โอเคกลับมากันต่อ เมื่อสักครู่นี่ไอ้ มึง มึงโผล่มาได้ยังไง มึงบ้าแล้วมึงมึงบ้าแล้ว นี่อะไรวะเนี่ย มา เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ไปทำใจกับเกมนี้มานะนะ เฮ้ย อะแล้วแต่มึงแล้วกัน ก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะนะเออแช อ่าอ่ะใจเย็นไอ้สอง วิ่งไอ้สองวิ่งเอ๋ อ่ะ โอเค เก็ตละเก็ตละกูเก็ตละ เฮ้ย no no ไม่ได้แดกกูล็อกไอ้หนู อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ อ่านี่ นี่ อ่า ไอ้ อือหือกะจะไม่ให้กูรอดเลยใช่ไหมเนี่ย ปล่อยกูไปเถอะ ให้พี่เดินสะดวกเถอะ นะ อ่า อ่า กระโดดรู้จัก ผมน้อยไปเสร็จแล้ว อ้าว ไม่ผ่านกูไม่เลิกนะครับ นะไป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  ไอ้ ใจเย็นไอ้สอง นายต้องทำได้นะ ไปเลยไปเลย วิ่งเลยสองวิ่ง มึงได้วิ่งเหรือไหมโอ้โหดูแขนแล้ว นี่ครับนี่ครับดูแขนครับดูที่ไหล่ครับ ไม่ได้ครับมันต้องโยกครับ <laughs> เชี่ยแม่งใครเครียดที่ไหน เกมนี้เป็นเกมแนวคลายเครียดนะครับ คลายเครียดยิ่งเล่นยิ่งเครียด นี่ ตรงนี้กูจำได้แหละ อ่า เก็ตเลยนะครับ อ่า อ่าธงได้แล้ว จุดเกิดตรงนี้นะ อ้าว มา มาเลยหนู อ้าว เอาไอ้หนูว่าไง แล้วมึงจะมาอะไรเยอะแยะ อืม เข้าใจแล้ว เราต้องรีบไป รีบไปดิ รีบไปนะ โกเลย วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง สอง เมื่อกี้พอตาฝาดปะลูก เอาไงกูเนี่ย อีกสอง ใจเย็นไอ้หนู ใจเย็น อ่ะ โอเค ไปกันเลยนะ อ่า มีตัวเหี้ยอะไรนะ อ่า อะไรมึงเนี่ย เออ ไอ เอากูมงนี่เล่นได้ เอามาดิ กูมงเล่นเลยเนี่ย กูมงเล่นนะ มึงเอาดิ มึงเอาเลย มึงจะทำอะไร มึงทำเลย นะ กระโดดไอ้สอง กูละเพีย คิดได้ไงไม่กูโหลดมาเล่นเนี่ย สาดแดกเลยเนี่ย สาดเลย เอาดิ มา ไปละ เอาจริงละ เอาแล้วนะครับทุกคน ต่อจากนี้ผมก็จะกระโดด พองตาย เอาตามสบายเลยครับคุณมัสคาร่า เออ กูก็จะรอให้มึงผ่านไป นะ เกมที่นี่กูเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย เสียเวลากูมากๆเลยนะ ใจเย็นไอ้สอง อ่า ตัวเหี้ยอะไรไม่จะไปอยู่ในนั้นมันไม่มี มึงบ้าแล้ว มึงบ้าแล้ว แล้วกูจะผ่านไงวะเนี่ย กูกู กูนี่เงิบเลยอะ เจอเกมเหี้ยนี้เข้าไป อืมเอาแล้วแต่มึงแล้วกัน อ่า โอเค ไม่ว่ากัน โอเค มึงเร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆเร็วๆ มาเลยสอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ นะ กูไหว้แหละ อ่าอ่าอ่า ไอ้ ไอ้เหี้ย มึงเอาเกมเหี้ยอะไรให้กูเล่น กู กูนี่เสียเวลากับเกมเหี้ยนี่มากเลยนะ อ่ะ จำเป็นต้องเล่นให้จบด่านนะครับ อ่ะ อ่ะ ไปเลยอย่าตกนะไอ้สอง อ่าอย่างนั้นแหละไอ้หนู เนียบไม่ได้ ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ อ่า โอเคโอเค เริ่มจะเข้าใจกับเกมนี้แล้วนะครับ อ่า เพื่อ ไอ้ เหี้ยมึงเอา ถ้าถึงถ้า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 ชีวิตผมตายถึงสี่สิบห้าเมื่อไหร่ผมคือเลิกนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์อ้าวเฮ้ยเหี้ย อ้าวมีตังค์ให้กูนี่หว่านั่นอันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้มีอะไรเลย อ๋อ อ่ะไป อ่ะ โอเค หรือว่ามันจะให้กูไปแค่นี้ เดี๋ยวนะ เพื่อ โอเค นายจะเล่นอย่างนี้กับเราใช่ไหม ไอ้สองวิ่งเลยสองเอ้ยวิ่งเลย วิ่งเลยสอง สามสิบเก้า มึงทำให้กูเกลียดเกมมาริโอมากๆเลย โอเค ไปครับรอให้พวกมันไปเอวิ่งเอเอวิ่ง โอเค โอเค สี่สิบ นี่ได้ครับ ไม่ได้จับเสาธงนี่มันอยู่ไม่ได้นะ นะ ใครส่งอะไรมาให้ไม่รู้นะครับอย่าไปสนใจครับอาจจะมีเสียงอะไรมาบ้างนะครับ ไปเลยไปเลย นะ อ่า หรือว่า เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันจะทำมาเพื่อ มันจะทำมา อืม กู ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มึงจะเอากูใช่ป่ะ ถ้าจะไฟได้เลยน้อง มาเลย เกมอย่างนี้กูเล่นไม่ผ่านไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมครับ คนนั้นมันไม่ใช่ผม อ่าอ่าไอ้เหี้ยมึงตัวเหี้ยอะไรอยู่ในนั้นอะ โอเคครับ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เมื่อกี้ข้าทำฟอ ไอ้เกมเหี้ยนี่มึงก็จะลื่นไปไหน อ่ะก็รอมันผ่านไปอีกอะชีวิตสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลแล้วไปศรีธัญญา ไปตรวจสมองนิดนึง โอเค กูเลยกูเลย เรียนเลยครับอ่าเรียนเลยเรียน โอเคครับสำหรับวันนี้ ES Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปเช็คสมองนะครับว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าเกมนี้ก็ จะไล่ตูดมาไหมเนี่ย เกมนี้ก็มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะ ไม่ตาย โอเคถ้างั้นวันนี้เอ่อ ES Gaming ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน นะครับ อ่ะเดี๋ยว สุดท้ายละ สุดท้ายไปจริงละ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่กด Subscribe อยู่แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ยเหี้ยแม่งตัวเหี้ยแล้วน่ะ อ่าไม่ได้แดกกูหรอก อ้าว โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย